แนวกินเช้ามื้อนี้ค่ะพี่น้อง สิผัดกะหล่ำค่ะ กะหล่ำผัดน้ำปลาค่ะพี่น้อง อู้ หอมหอมหอม กินกับข้าวเจ้าค่ะ ข้าวสวยฮ้อนๆ อันนี้คือลวกมั้งเหรอเด้อค่ะเด้อ มันจังได้กินเร็ว มันผัดน้ำมันหอยนี่แหละ น้ำมันหอย รสดีค่ะ แกงไปแกงมา ผงนัว แป๊บนึงเด้อพี่น้อง เชฟกระทะแตกคือเก่า <laughs> ลายตาบ่เนาะ ข้อยมักกินหวานจักหน่อยอยู่ น้ำตาล ซอสฝาเขียว ต้องเติมน้ำจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ย พู้นน่ะ เหยาะน้ำหน่อยนึง คักโลดล่ะค่ะเดี๋ยว เขาบ่ได้ตักน้ำมาไว้ <laughs> โอ้ย หอมหอมหอม นะ หรือบ่อยากใส่น้ำก็ได้พี่น้อง เพราะว่าจังสิพอดีเลยเด้นี่ กะหล่ำผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำปลา แล้วแต่สิเอิ้นเด้อพี่น้อง แต่ผัดมื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำปลาอยู่ <laughs> คักคักคัก กินข้าวเจ้า หอมห่วยๆ เพราะว่าแค่ผัดกระเทียม เจียวกระเทียมก็หอมแล้ว นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ แซ่บคือเก่า